ยายช่วย ตุยไปแล้วตั้งแต่ธี่หยดภาคแรก แล้วภาค 2 ยายช่วยมาปรากฏตัวอีกได้ยังไง รู้ไว้ก่อนไปรับชมธี่หยดภาค 2 ไอจะเล่าให้ฟัง ขนมข้าวโพดทอดกรอบทรงแท่งอันนี้กรอบอร่อยกินเพลินมาก ยายช่วย หญิงชราสุดสยองที่ปรากฏตัวในธี่หยดภาคแรกนั้น เดิมทีเป็นเพียงแค่คนเล่นของที่ถูกผีชุดดำสิงร่างและกัดกินจากภายใน ต่อมายายช่วยได้ทำพิธีย้ายร่าง ส่งต่อผีชุดดำเข้าไปสู่ร่างของแย้มผ่านทางฟัน ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่ทำพิธีเสร็จยายช่วยก็สู่ขิตในสภาพที่โคตรจะสยอง ใช่แล้วค่ะ ใครก็ตามที่โดนผีชุดดำสิงร่างและถูกกลืนกินจากภายใน คนผู้นั้นก็จะกลายมาเป็นบริวารของผีสาวชุดดำ ผียายช่วยจึงกลับมาปรากฏตัวในธี่หยด 2 พร้อมกับตามไล่หลอกหลอนยี่อย่างไม่ลดละ และผีแย้มก็ไปตามรังควานหลอกหลอนญาติ นั่นเพราะทั้งคู่ถูกผีชุดดำควบคุมดวงวิญญาณ แล้วสุดท้ายแย้มจะเป็นอิสระได้ไหม ต้องไปดูต่อกันในเรื่องธี่หยด 2 นะคะ ไม่อยากสปอย อ้าว แล้วตาพวงล่ะ ตาพวงไม่ได้ถูกผีชุดดำสิงร่างหรอ ก่อนไปเล่าต่อขออีกสักคำ ขนมโรลเลอร์โคสเตอร์ตัวนี้หอมกลิ่นข้าวโพดรสชาติเข้มข้นมาก ความจริงแล้วตาพวงไม่ได้ถูกสิงร่าง แต่ตาพวงเป็น host ตัวหลักที่ทำให้ผีชุดดำข้ามฟากมายังประเทศไทยได้ ซึ่งก่อนหน้าชีข้ามมาไม่ได้ไง และลิ้นที่นางฝากไว้ในร่างกายของตาพวง ก็เปรียบเสมือนการฝากหัวใจของนางเอาไว้ ทำให้ผีชุดดำแทบจะเป็นอมตะเลยก็ว่าได้ แต่นั่นก็ทำให้ผีชุดดำใช้พลังอำนาจได้ไม่เต็มที่ เพราะเหมือนพลังชีวิตครึ่งหนึ่งของนางถูกฝากไว้ที่ตาพวง ทำให้ตาพวงเป็นอมตะด้วยเช่นกัน แล้วจะบอกว่าตอนนี้หยุดกินโรลเลอร์โคสเตอร์คอนไม่ได้เลย คอนสุดหยุดไม่อยู่จริงๆ กินเพลินมาก ทำถึงเกิน ทุกคนสามารถไปหาซื้อกันได้ที่เซเว่นและร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยนะ